มีน้องคนไหนที่เล่นฟุตบอลเป็นบ้างครับ
เคยเข้าไปโควต้านักกีฬาครับนี่แหละถึงคิวผมแหละโหยทางผมเลย ครับสวัสดีครับผมชื่อฟลุ๊คด้วยครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมว่าผมเป็นคนขี้อายมากพี่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลยแหละแค่ยืนถ่ายรูปเฉยๆผมก็ตื่นเต้นแล้ว ด้วยความที่ผมเป็นคนขี้อายผมเลยแบบอยากเล่นกีฬาดีกว่าเราจะได้แบบไม่ต้องพูดมากใช้กำลังอะไรอย่างนี้ ที่ผมมาได้มาประกวด The Brothers ก็เพราะว่าคุณอาผมเป็นคนส่งมาให้ดูครับแหละแต่ผมคิดว่าเอ้ยเรามีความสามารถไปประกวดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ผ่านมาครับได้ผ่านเข้ารอบ เวลาเราจะทำอะไรอ่ะเราอย่าใช้คำว่าต้องทำเราต้องอยากใช้คำว่าอยากดีกว่าเพราะว่าคำว่าอยากมันมาจากใจเขาบอกแต่ถ้าคำว่าต้องอ่ะมันจะมาจากสมองเราสั่งเรามาปรับใช้กับตัวเองก็แบบมีความแบบเขาเรียกว่าความกระหายความแบบอยากที่จะเป็น The Brothers ให้ได้ครับ
เริ่มต้นจากด้านนู้นนะครับวิ่งตรงนี่เลยจะหนึ่งร้อยเมตรพอดี ใครทำเวลาดีที่สุดสี่ท่านแรกครับรับดาวไปเลยดาวเงินนะฮะดาวเงินครับ
หวังหวังมากๆเลยครับว่า ต้องติดหนึ่งในสี่แน่ๆเพราะว่าเราก็เป็นนักกีฬามาก่อนไงพี่แพ้ไม่ได้เสียชื่อ
เฮ้ยพีมาพีมา พีมา
ถ้ามาวันหนึ่งเนี่ยฟลุ๊คเนี่ยเป็นคนที่พี่ดูและพี่เชื่อที่สุดว่าเขาเป็นมวยมวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่การกระทำอย่างเดียวการโยกตัวหลบในในการรับหมัดหรือในการรับ reaction ในการโดนต่อยแล้วรู้สึกเจ็บจริงๆแล้วมีคิวที่ค่อนข้างยากพอสมควรฮะน้องฟลุ๊คเนี่ยทำให้พี่รู้สึกว่า พี่เชื่อเขาที่สุดอะ
เฮ้ย เข้ามาทำไมวะ เบิร์ดตัวเขาไปใส่แล้วกันเลย เฮ้ย ตามไปแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย